เราเน้นสร้างความสำเร็จกับธุรกิจ SME เป็นหลัก TikTok เองเนี่ยเราเป็น full funnel solutions platform TikTok เราตอบโจทย์หมดเลยนะครับสำหรับทุกธุรกิจทุกไซส์ทุกขนาด เราจะต้องสร้างความแตกต่าง สร้างความเป็นเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ของเรา TikTok เนี่ยเป็นหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับที่สามารถที่จะทำให้การ communicate หรือการสื่อสารในความแตกต่างนั้นออกมาได้ชัดเจนมากขึ้น TikTok เนี่ยเราอยากที่จะสร้างตัวเองนะครับหรือว่าเรามีmission ที่อยากที่จะทำเป็น Trusted Entertainment Platform Powered by Community วันนี้นะครับจริงๆแล้ว TikTok เราก็มีผู้ใช้งานทั่วโลกเนี่ยเกินกว่า 1,000 ล้านคนเข้าไปแล้ว โดยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเรามีเกินกว่า 24%นะก็ประมาณ 240 ล้านคนไปแล้วนะครับ
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีค่ะว่าตอนนี้แพลตฟอร์มที่มาแรงแบบเติบโตแบบก้าวกระโดด และมีจำนวนผู้ใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นที่จับตามองมากๆสำหรับเหล่า SME ที่อยากจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะโซอี้ได้รับเกียรติจากคุณเบนจัตุธนะพิทักษ์พงศ์นะคะ ที่เป็น Head of SME ของ TikTok ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเบน
สวัสดีครับผม
ค่ะโอ้ยก่อนอื่นต้องถามเลย TikTok โตเร็วมากๆ ไม่ใช่แค่ในไทยแต่ว่าโตทั้งโลกเลย อยากทราบเหตุผลที่ TikTok โตเร็วขนาดนี้ค่ะคุณเบน
ผมว่าเหตุผลที่ทำให้ TikTok เนี่ยมีการเติบโตเนี่ยนะครับเพราะว่าหัวใจหลักของ TikTok เลยเนี่ยคือความ entertainment หรือความบันเทิงนะครับพอเราเข้าไป TikTok แล้วเนี่ยแน่นอนว่าทั้งได้ความรู้แล้วก็ได้ความบันเทิงเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยชอบที่จะใช้งานนะครับแล้วก็คอนเทนต์ของเราก็มีหลากหลายมากขึ้นมากๆเลยด้วยนะครับตอนนี้ก็เลยทำให้น่าจะมีการเติบโตที่ค่อนข้างที่ดี
คุณเบนจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของ entertainment นั่นเอง ซึ่งแพลตฟอร์มอื่นอาจจะไม่ได้ให้ตรงนี้อย่างเด่นชัด เราได้ความรู้ต่างๆจาก TikTok มากมายแบบเพลินๆด้วย
ใช่ถูกต้องครับเราก็เห็นคุณหมอนะครับหรือว่าคนที่เป็น cook เนี่ยนะครับออกมาสอนวิธีการทำอาหารสั้นๆคุณหมอก็ออกมาสอนเรื่องการดูแลสุขภาพนักออกกำลังกายก็ออกมาบอกว่าออกกำลังกายสั้นๆได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีคอนเทนต์ที่เราสามารถที่จะเข้าไป ชมได้มากกว่าแค่คอนเทนต์เต้นอย่างเดียว
ค่ะ เรียกว่าความหลากหลายของคอนเทนต์เนี่ยมีจริงๆ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนอาจจะติดความคิดอะคุณเบนว่า โอ้โห เราจะต้องมาทำคอนเทนต์บน TikTok มันจะต้องเต้น ต้องขำ ต้องตลก เอ๊ะ แล้วเราเนี่ยจะสามารถทำธุรกิจหรือ present ธุรกิจสร้างแบรนด์ของเราได้ยังไง ตรงนี้คุณเบนแนะนำยังไงดีคะกับ SME ไทย
ผมว่าก่อนอื่นเนี่ยนักธุรกิจหรือว่า SMB เจ้าของธุรกิจเนี่ยจะต้องดูก่อนเนาะว่า stage ของ Business ของเราเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะครับบางท่านเนี่ยอยู่ที่เริ่มต้นเลยคือเริ่มในการ build brand นะครับ TikTok เองเนี่ยเราเป็น full funnel solutions platform นะครับเราสามารถที่จะทำการตลาดได้ตั้งแต่เริ่มการ build brand เลยนะครับ ไปจนถึงเน้นการขายแล้วก็ build loyalty เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นถ้าสมมติว่าแบรนด์ของเราอยู่ที่เริ่มสร้างการรับรู้หรือว่า build brand awareness แล้วก็จะมี solution ที่สามารถที่จะ ใช้โฆษณาออกไปสร้างความรับรู้เพิ่มเติมนะครับอาจจะใช้ creator มา leverage ในการทำให้แบรนด์ของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วย นะครับในขณะที่ถ้าสมมติว่าตอนนี้เราอยากที่จะเน้นยอดขายแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจที่จะใช้ solution ที่เป็น conversion led solutions มาใช้เลยนะครับเช่นการใช้ e-commerce solution TikTok Shop ตอนนี้ก็มีการ launch เกิดเข้ามาแล้วนะครับหรือการใช้ lead gen นะครับหรือการใช้ traffic อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะทำได้ TikTok เราตอบโจทย์หมดเลยนะครับสำหรับทุกๆธุรกิจทุกไซส์ทุกขนาด
ถามคุณเบนต่อนะคะ คุณเบนมองว่าอะไรคือ Key Success Factor ที่สำคัญในการทำธุรกิจคะ แล้วก็ทาง TikTok เนี่ยมี Product หรือมี Service ที่ตอบโจทย์ SME ไทยตรงนี้ยังไงบ้างคะ
โอเค ผมคิดว่า key success factor ของทุกธุรกิจที่อยากให้เน้นคือเราจะต้องสร้างความแตกต่าง สร้างความเป็นเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ของเรา TikTok เนี่ยเป็นหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับที่สามารถที่จะทำให้การ communicate หรือการสื่อสารในความแตกต่างนั้นออกมาได้ชัดเจนมากขึ้น ผมขออนุญาตแบ่งออกมาเป็น3 solutions ด้วยกันแล้วกันนะครับ solutions แรกเลยเนี่ยคือ solutions ที่เกี่ยวกับการโฆษณา นะครับอย่างที่ผมบอกคุณโซลี่ไปตั้งแต่ตอนแรกว่าเรามีตั้งแต่การสร้าง brand awareness นะครับ การ drive mid funnel หรือว่าการ drive lower funnel ในการ drive conversion การทำ commerce platform อันดับที่ 2 เลยคือ creative solutions นะครับ TikTok เนี่ยเรามี solution ที่สามารถที่จะทำให้ธุรกิจทุกๆไซส์ทุกขนาดเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับ ซึ่งเรามี Creator Marketplace นะครับ ก็คือเป็น Marketplace สำหรับธุรกิจที่สามารถที่จะเข้าไปค้นหา Creator ของ TikTok ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์สามารถที่จะเข้าไป collaborate กับ Creator ได้เลยบน TikTok ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับว่า Creative หรือวิดีโอแบบไหนเนี่ยที่ประสบผลสำเร็จบน TikTok
คือเข้าไปในเว็บไซต์ใช่ไหมคะโซอี้เคยเห็นตัวนี้อยู่เราก็สามารถเข้าไปออกแบบดีไซน์ครีเอทีฟของคอนเทนต์ของเรา
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอันดับสุดท้ายเลยที่ผมบอกที่เป็น
ค่ะ
solutions กับธุรกิจเนี่ยเราเรียกว่า commerce solutions นะครับ ซึ่ง เร็วๆที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเปิดตัว TikTok Shop ในประเทศไทย
เนี่ยค่ะตื่นเต้นกันมากเพราะทุกคนแบบว่าหวังจะได้ยอดขายจากตรงนี้แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเลยค่ะ
<laughs> ใช่เนาะ TikTok Shop เนี่ยเป็น one stop solution เลยนะครับ สามารถที่จะทำให้การโปรโมทกับการขายเนี่ยเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันก็คือ TikTok ได้เลยนะครับ ผมดูวิดีโออยู่ เห็นวิดีโอโปรโมทเสื้อผ้าอยู่ สามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อ จ่ายเงิน แล้วก็รอรับสินค้าได้เลยนะครับในแพลตฟอร์ม TikTok ไม่ต้องออกไปไหน
เพราะฉะนั้น TikTok สามารถทำธุรกิจสร้างแบรนด์แล้วก็สามารถสร้างยอดขายได้จริงๆ
ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่เต้นไม่ใช่แค่ขำไม่ใช่แค่ตลกนะคะ
ใช่ใช่ครับเนาะอันนี้ก็เป็น solution ทั้งหมดที่ TikTok เนี่ยมีให้อยู่นะปัจจุบันนี้
อย่างนี้เวลาผู้ประกอบการไทยเนี่ยเขาทำการตลาดบนแพลตฟอร์ม TikTok แล้วเนี่ยอยากจะถามคุณเบนว่าเรามีจำนวน user ที่เยอะจริงๆ แล้วกำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดจริงๆ เขาจำเป็นที่จะต้องทำการตลาดบนแพลตฟอร์มอื่นๆ อีกหรือเปล่าคะ
โอเค อันนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ แต่ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับความต้องการของเจ้าของธุรกิจมากกว่านะครับ การใช้แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ย ถามว่าถูกต้องไหมก็ไม่ได้ถูกต้องที่สุด แต่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความต้องการในการ test and learn ของแบรนด์และก็ผู้ประกอบการมากกว่า จริงๆ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่งมีการเปิดตัวแคมเปญที่เป็นแคมเปญระดับโลกเลยนะครับ เรียกว่า Follow Me to TikTok Campaign เป็นแคมเปญที่เราอยากที่จะสนับสนุนธุรกิจ SME เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่า SME หลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่เข้าใจว่า TikTok ใช้งานอย่างไรนะครับ ซึ่งใน Follow Me Campaign เนี่ยเราก็จะมี Case Study นะครับไม่ว่าจากประเทศไทยเอง นะครับหรือ Case Study จากประเทศอื่น ๆทำให้เขาเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับว่าการทำงาน การทำโฆษณา การประสบผลสำเร็จบน TikTok เนี่ยสามารถที่จะทำอย่างไรได้บ้าง เขาเริ่มต้นกันอย่างไรเรายังสามารถที่จะเรียนรู้อีกได้นะครับ เพราะว่าเรามีคอร์ส สั้นๆนะครับว่าการสร้างแบรนด์ทำยังไงนะครับ การ drive ยอดขายทำยังไงนะครับ drive ยอดขายไประดับหนึ่งแล้ว เอ๊ะทำไมมันไม่เพิ่มขึ้น เราสามารถที่จะ optimize เพิ่มเติมได้อย่างไร ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็จะเป็นแคมเปญระยะเวลาประมาณ 6 อาทิตย์
โอ้น่าสนใจมาก ๆ เพราะแคมเปญนี้โซอี้ก็ได้โปรโมทไปในหน้าเพจของโซอี้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดผู้ประกอบการท่านใดสนใจนะ ก็อย่าลืมติดตามแคมเปญนี้เพราะคุณจะได้เติบโตไปพร้อม ๆ กับที่ TikTok เขาสอนเราด้วยนะคะ โอเค future plan ของ TikTok หรือภาพต่อไปที่เราจะได้เห็นต่อจากนี้คืออะไรคะ แล้วผู้ประกอบการจะต้องเตรียมตัวรับมือยังไงบ้างคะ
TikTok เนี่ยเราอยากที่จะสร้างตัวเองนะครับ หรือว่าเรามีmission ที่อยากที่จะทำเป็น trusted entertainment platform powered by community เราอยากที่จะทำให้เป็นแพลตฟอร์มที่ entertainment นี่แหละนะครับ แต่เชื่อถือได้นะครับ แล้วก็เป็น safe environment สำหรับทุกๆ แบรนด์ และผู้บริโภคทุกๆ คน ซึ่ง entertainment อย่างเดียวไม่พอ ต้องเป็น safe environment ด้วยสำหรับ entertainment platform อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ TikTok อยากที่จะ drive towards นะครับ
ท้ายสุดอยากให้คุณเบนฝากอะไรถึงผู้ประกอบการไทยที่กำลังรับชมรายการ Biz Shortcut อยู่ค่ะ
โอเค ผมว่าก็เน้นอย่างเดิมนะครับ คือสู้ๆนะครับ ทุกวิกฤตยังมีโอกาส ผมเชื่อว่าอย่างนั้นแน่นอน ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน stage ไหนของการทำธุรกิจบน TikTok นะครับ หรืออาจจะยังไม่ได้เข้ามาในบน TikTok environment เลย เข้ามาเถอะครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เรามีอย่างที่ผมบอก follow me นะครับ เรายังมีทีมงานที่อาจจะให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานโฆษณาเองนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อทีมงานของเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาใช้งานบน TikTok เอง และประสบผลสำเร็จไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย
และถ้าเกิดคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ฝากติดตามรายการ Biz Shortcut ทางลัดธุรกิจ รายการที่จะช่วยร่นระยะเวลาในการทำธุรกิจของคุณค่ะ